สาเหตุที่แฟนเก่าไม่กลับมา เพราะเขามองแต่ข้อเสียของคุณ สมองมนุษย์มีสามส่วนนะครับ ส่วนของเหตุผลครับ ส่วนของ emotion feeling ครับ ส่วนของสมองสัตว์เลื้อยคลานครับ ไม่ว่าจะคิดไตรตรองถี่ถ้วนอะไรก็ตามแต่ในชีวิต สมองส่วนนี้จะเป็นลำดับแรกครับ คือสมองสัตว์เลื้อยคลานจะทำงานก่อน เพราะมันเป็นสมองคิดเร็วครับ อะไรก็ตามแต่ที่เข้ามามันจะชิงคิดก่อนเลยครับ มันชิงตัดสินใจก่อนครับ แต่ถ้าปัญหานั้นจะต้องคิดแบบตระหนักจริง ๆ มันจะเริ่มส่งไปให้สมองบอสครับ คือสมองที่สองครับ แต่โดยส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ จะโดนสมองส่วนนี้ทำงานแทนทั้งหมดครับ สมองส่วนนี้ครูคมมักจะเรียกว่าสมองจิ้งจก มันจะมันเป็นสมองสัตว์เลื้อยคลานของมนุษย์ครับ เป็นสมองคิดเร็วครับ คิดเร็วๆก็เท่ากับไม่ได้คิด ไม่ได้คิดก็เท่ากับโง่ครับ ซึ่งไอ้สมองส่วนนี้มันเป็นสมองเห็นแก่ตัว เพราะงั้นเนี่ยอะไรก็ตามแต่ที่มันรู้สึกว่าเป็นประโยชน์ มันจะวิ่งเข้าหาครับ แต่ถ้าสมองส่วนนี้อะไรก็ตามแต่ที่มันมองว่าเป็นโทษครับ เป็นภัยร้ายเป็นอันตราย มันจะหลีกเลี่ยง ปัญหาคือวันนี้แฟนเก่าไอ้สมองแฟนเก่าส่วนนี้มันมองว่าคุณเป็นโทษครับ มันเลยไม่กลับมา มันมองว่าคุณเป็นอันตรายครับ มันเลยไม่กลับมา เพราะงั้นเนี่ยคุณต้องพลิกจากร้ายให้กลายเป็นดีครับ คือคุณต้องพลิกจากการที่เขามองว่าเป็นโทษเนี่ย ให้มองว่าเป็นประโยชน์ แล้วเราจะพูดไงดีให้เขามองแต่เห็นแต่ข้อดี เพราะถ้าคนมองเห็นแต่ข้อดี มันก็อยากกลับมา แต่ถ้ามันเห็นแต่ข้อเสีย มันก็ไม่อยากกลับมา อะไรบ้างครับทำให้แฟนเก่าเห็นแต่ข้อดีของเราครับ สองจุดหนึ่ง ครับ คือคุณต้องพูดทำลายข้อเสียของเราก่อนครับ คือสมองมนุษย์เป็นงี้ครับ คือตอนนี้มันเหมือนกับว่าสมองของเขาเนี่ยมีการชั่งน้ำหนักครับ ในขณะที่ชั่งน้ำหนักสมอง reptilian brain หรือสมองจิ้งจก ชั่งน้ำหนักว่าคุณมีข้อเสียมากกว่า เลยรู้สึกว่าไม่กลับครับ ไม่อยากกลับอ่ะ เพราะรู้สึกว่ามีข้อเสียมากกว่า เพราะงั้นเนี่ย การที่จะทำให้คุณกระดกมาอีกฝ่ายได้เนี่ย คือคุณต้องทำลายตรงนี้ทิ้งครับ เพราะถ้าคุณทำลายตรงนี้ได้ครับ คือคุณจะเหลือแต่ข้อดีให้ให้เขาเห็นครับ มันเลยทำให้อีกฝ่ายเนี่ยอยากจะกลับครับ ภาพแรกเลยครับ ข้อเสียมันเยอะครับ สมองเลยรู้สึกว่าไม่อยากกลับ แต่คุณต้องทำลายข้อเสียครับ พูดทำลายข้อเสียของตัวเองก่อน มันจะเหลือแต่ฝั่งนี้ครับ แล้วอะไรบ้างอะที่จะทำให้เราทำลายข้อเสียได้ เพราะถ้าเขายังคิดว่าคุณมีข้อเสียเยอะๆเขาไม่กลับ คือคนเรามันไม่ได้ดีทุกอย่างถูกไหม บางครั้งเราอาจจะเผลอพูดคำลบๆแย่ๆบ่นก่อนด่าได้ก็ตามแต่ออกไปบ้าง แต่ถ้าคุณทำลายภาพความทรงจำลบๆตรงนั้นออกได้ มันจะเหลือแต่คำว่ากลับครับ เพราะมันจะเหลือแต่ข้อดีของคุณ ผู้ทำลายข้อเสียยกตัวอย่างครับ เช่นหนึ่งครับ ฉันไม่น่าทำนิสัยแบบนั้น ออกไปครับ ตอนนั้นฉันไม่น่าทำนิสัยแบบนั้นออกไปเลย เวลาคุยกับเขาครับ มาคิดตอนนี้แล้วมันมันดูเป็นเรื่องตลกอย่างนะครับตอนนั้นฉันไม่น่าทำนิสัยแบบนั้นออกไปเลย สองครับ ตอนนั้น คิดคิดเนี่ย ฉันก็ขำ ว่าฉันทำไปได้ไง นิสัยแย่ๆแบบนั้น ตอนนั้นฉันไม่น่าทำนิสัยแบบนั้นออกไปเลยแต่พูดให้มันอยู่ในอารมณ์ของความรู้สึกว่า ขำๆตลกๆครับ หรือตอนนั้นฉันคิดว่าฉันทำไปได้ไงอะนิสัยแบบนั้นอะ คิดๆแล้วก็ยังรู้สึกขำอยู่เลยอะ ทันทีที่คุณพูดแบบนี้ออกไป อีกฝ่ายจากการที่ยังยึดติดว่าเนี่ยคุณเป็นคนแย่คนคุณเป็นคนที่ไม่ดีนู่นนั่นต่างๆเนี่ย จะเริ่ม คลายความเชื่อ เกี่ยวกับคุณในเรื่องแย่ๆออก เพราะอีกฝ่ายรู้สึกว่า เราเป็นคนใหม่แล้วเพราะเราบอกว่าตอนนั้นเนี่ยไม่น่าทำแบบนั้นเลย มันรู้สึกว่าเป็นคนใหม่ไปแล้วอะไรทำให้คนคนนี้เป็นคนใหม่วะเฮ้ยทำไมเขาถึงคิดแบบนี้วะเอาแล้วทำไมเออเขาไปเจอใครหรือเปล่าตอนนี้ อะไรทำให้เขาเปลี่ยน ไอ้ความเชื่อที่เขาเชื่อว่าคุณเป็นคนลบๆมันค่อยๆจางลงแหละ หนึ่งครับทำลายข้อเสียของตัวเองก่อนครับว่าเอ้ยเนี่ยไม่น่าทำแบบนั้นเลย สองจุดสอง ครับ หลังจากทำลายข้อเสียครับ ให้บอกว่า เรากำลังก้าวสู่ชีวิตใหม่ เนี่ยตอนนั้นเนี่ยฉันไม่น่าทำแบบนั้นเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ต่างๆพวกนี้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าตอนนี้ฉันก็เริ่มชีวิตใหม่ ที่ดีกว่าเดิมแล้ว เห็นไหม เราบอกว่าตอนนั้นเราไม่น่าทำอะไรและตอนนี้เราเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่มันดีกว่าเดิมอย่างไร คำพูดเหล่านี้ไม่ได้บอกให้เขารู้สึกเลยนะครับว่าเราอยากกลับไป แต่คำพูดเหล่านี้เรากำลังบอกว่าไอ้ตอนนั้นเนี่ย มันเป็นเวอร์ชั่นเก่าของฉันและตอนนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่และฉันกำลังก้าวหน้า จำไว้นะครับแฟนเก่าจะกลับมาก็ต่อเมื่อ เราไม่ได้พูดดึงดราม่าแต่เราพูดเพื่อดึงคุณค่าของตัวเองขึ้นมาเรากำลังจะเปลี่ยน position หรือตำแหน่งในหัวหรือในความคิดของแฟนเก่าเพราะแฟนเก่ายังคิดว่าเราเป็นคนเดิมมันเลยไม่กลับ แต่ถ้าคุณเปลี่ยน ให้แฟนเก่าคิดว่าเราเป็นคนใหม่แล้วสิ แฟนเก่าอยากกลับครับ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะตอนนี้ชีวิตของฉันก็ได้เริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าสมัยก่อนแล้วนะครับแต่ว่าแค่มองย้อนกลับไปในอดีตแล้วก็ยังรู้สึกขำอยู่เลย นะครับ ให้พูดว่า ถ้าย้อนเวลาไปได้ครับ หนึ่งพูดทำลายข้อเสียสองบอกว่าชีวิตของเรากำลังก้าวสู่ชีวิตใหม่แล้วสามบอกว่าถ้าย้อนเวลาไปได้ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยฉันจะไม่ทำเรื่องแย่ๆแบบนั้นนะ ถ้าย้อนเวลาไปได้เนี่ยฉันจะไม่ทำนิสัย แบบนั้นนะ ถ้าย้อนเวลาไปได้เนี่ยฉันจะไม่มีอารมณ์ ลบๆแบบนั้น จำไว้นะครับหนึ่ง ทำลายข้อเสียพูดทำลายข้อเสีย สองบอกว่าชีวิตของเรากำลังก้าวสู่ชีวิตใหม่แล้วสามบอกว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ย ฉันจะไม่เป็นคนเก่าแบบนั้นฉันจะไม่ทำพฤติกรรมแย่ๆแบบนั้น พอคุณพูดสามอย่างเนี้ย อีกฝ่ายครับ จะมองว่าคุณเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมไปแล้ว คุณไม่ได้เป็นคนเก่าที่เขาลิงก์ไว้กับความรู้สึกแย่ๆ Reptilian Brain ตอนแรกมันลิงก์หน้าของคุณไว้กับความรู้สึกแย่ถูกไหม แต่คุณบอกว่า ฉันเป็นคนใหม่ครับ ที่ดีกว่าเดิมครับ เพราะเนี่ยจากการที่มันมันคิดมาโดยตลอดว่าคุณยังเป็นคนแย่แบบนั้นนิสัยเดิมๆนิสัยลบๆขี้บ่นขี้ด่าขี้วีนขี้เหวี่ยง พอคุณพูดไอ้สามอย่างเนี้ย อีกฝ่ายมันวางอาวุธทั้งหมดและมันคิดว่าคุณเป็นคนใหม่ไปแล้วครับ เพราะงั้นเนี่ยพอคุณเป็นคนใหม่อีกฝ่ายเลยรู้สึกว่าเฮ้ย อยากที่จะเรียนรู้ชีวิตของคุณมากขึ้นว่าตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ ตอนนี้กิจวัตรประจำวันของคุณเป็นยังไงบ้าง มันทำให้อีกฝ่ายอยากเรียนรู้ในชีวิตของคุณใหม่อีกครั้งครับ อย่างเดียวอะหน้าที่ของคุณที่คุณต้องทำคือ พูดทำลายข้อเสียของตนเองในหัวของอีกฝ่ายให้ได้คนไม่กลับมาเพราะเขายังมองว่าคุณยังเป็นคนเก่าเวอร์ชันเดิม แต่คนจะอยากกลับมาถ้าคุณพูดให้เขารู้สึกว่าฉันคือคนใหม่ เวอร์ชันใหม่ เรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย แปดพัน เก้าร้อย บาทครับ key สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับ บางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ สี่หมื่น ครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ เอ ที เอ็ม สาธารณะครับ แฟนมีเงินเดือนเนี่ยสองหมื่นพอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่สามหมดเลยครับห้าเดือนก็แสนหนึ่งแล้วนะครับเงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่สามแทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่สามมันยังมันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้อยู่คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือศูนย์บาทราคาเต็มเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะนะครับ เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับเฉพาะห้าท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับ คุณจะได้วิดีโอพิเศษครับ มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับ คือ สิบเอ็ด จิตวิทยาปั่นหัวมือที่สามครับ อันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะ เริ่มมีมือที่สาม อันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับ เจ็ด จิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชท คนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชท ไม่ค่อยอ่านแชท ทำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับ ทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับ ครูคมแถม อีบุ๊ก หนึ่งร้อย ประโยค พูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ หนึ่งเล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของของของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็คสามนี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับ คนที่ ซี เอฟ ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เฉพาะ ห้า ท่านแรกนะครับ